สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง Wisdom Knowledge สอนลงทุนแบบพ่อเมาก็มาพบกับสาระดีๆ ในเรื่องการเงินการลงทุนอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง indicator ที่ชื่อว่า WMA หรือว่า Weighted Moving Average ซึ่งเป็น indicator ที่ได้รับการพัฒนามาจาก Moving Average สำหรับใน Trading View นะครับ เราสามารถเพิ่ม Indicator Weighted Moving Average ได้โดยพิมพ์คำว่า Weight ลงไปนะครับ ตัว WEIGHTED นะครับ ก็เลือก Indicator ขึ้นมานะครับ ค่า default นะครับก็คือจะเป็นเส้น moving average ชื่อว่า WMA ที่มี period เท่ากับ 9 นะครับ เราสามารถปรับค่า period ได้นะครับ ว่าเราต้องการ period เท่าไหร่ เช่น ปรับเป็น 5 หรือ 50 เป็นต้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็จะมาแสดงให้ท่านดูว่า indicator ตัวนี้คำนวณมายังไง โดยใช้โปรแกรม Excel นะครับสำหรับผมแล้วนะครับ Indicator Moving Average ที่ผมถนัดที่สุดก็คือ WMA ตัวนี้แหละ เพราะว่ามันให้ประโยชน์ในการทำ AI Machine Learning ซึ่งการคำนวณนั้นมันอาจจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อย แต่มันมีจุดเด่นคือ เราสามารถปรับพารามิเตอร์เพื่อนำไปสู่การ Optimization ในพวก AI Machine Learning ได้ ทีนี้มาพูดถึงหลักการคิดของ WMA กันก่อนว่ามีการคิดยังไง WMA เนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยบางทีเราเรียกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนัก จะให้น้ำหนักข้อมูลล่าสุดมากกว่าข้อมูลที่ห่างออกไปในอดีต โดยส่วนใหญ่นะครับนิยมกำหนดให้ผลรวมของน้ำหนักของทุกตัวที่เราให้กับข้อมูลเท่ากับ 1 หรือว่าเท่ากับ 100%นั่นเอง เพื่อให้ง่ายต่อการ optimize parameter ซึ่งผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับการ optimize parameter ของ WMA ให้อีกทีว่าเราจะใช้ WMA เท่าไหร่เพื่อให้การพยากรณ์ราคาล่วงหน้าเนี่ยมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดจากข้อมูลในอดีตนะครับ การคำนวณ WMA นะครับก็สามารถคำนวณได้โดยการนำ sum of weight average นะครับก็คือเอาผลคูณของค่าแต่ละค่ามารวมกันเป็น weight average แล้วเอามารวมกัน แล้วหารด้วย sum of weight ก็คือน้ำหนักนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเท่ากับ 1 หรือว่า 100 นะครับ ถ้าได้รับการ optimize มาแล้ว ขั้นตอนการคำนวณขั้นแรกเราจะต้องมีข้อมูลอยู่ ข้อมูลนี้ผมเรียกว่า x นะครับ ตัวอย่างเช่น พิจารณาหุ้นตัวหนึ่งในช่วงเวลา 4 วัน พบว่ามีราคาปิดที่ 1 2 3 และ 4 ตามลำดับ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลที่สนใจก็คือเลข 1 2 3 4 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ หลังจากเรามีข้อมูลหรือว่าราคาปิดของสินค้าที่เราสนใจเทรด เราก็จะต้องมากำหนดค่าน้ำหนักของแต่ละข้อมูล ในที่นี้นะครับ ผมก็กำหนดน้ำหนักนะครับของชุดข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็คือ period ที่ 4 เท่ากับ 0.4 period ที่ 3 เป็น 0.3 period ที่ 2 เป็น 0.2 แล้วก็ period ที่ 1 นะครับเป็น 0.1 ผลรวมของ weight ทั้งหมดนะครับก็คือ 0.1 บวก 0.2 บวก 0.3 บวก 0.4 เท่ากับ 1 นะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า sum of weight เท่ากับ 1 หน้าที่ต่อไปนะครับในการคำนวณ weighted moving average นะครับ ก็คือการหา sum of weight average ก็คือการนำน้ำหนักของข้อมูลมาคูณกับค่าที่เราสนใจนะครับ ก็คือราคาปิด แล้วเอามารวมกัน อย่างข้อมูลใน period ที่ 1 นะครับ เราให้น้ำหนักข้อมูล 0.1 แล้วก็ข้อมูลนั้นมีค่าเท่ากับ 1 ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักหรือว่า weighted average ก็คือ 0.1 คูณ 1 เท่ากับ 0.1 นะครับ ในวันที่ 2 นะครับ น้ำหนักก็คือ 0.2 นะครับ ค่าของข้อมูลก็คือ 2 ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักก็คือ 0.2 คูณ 2 เท่ากับ 0.4 แล้วก็วันที่ 3 นะครับ น้ำหนักคือ 0.3 ค่าของข้อมูลคือ 3 ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักก็คือ 0.3 คูณ 3 เท่ากับ 0.9 วันที่ 4 ก็คือ 0.4 คูณ 4 เท่ากับ 1.6 นะครับ แล้วเราก็เอาค่าเหล่านั้นมารวมกันก็คือเอา 0.1 บวก 0.4 บวก 0.9 บวก 1.6 ได้เท่ากับ 3 ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำค่าที่ได้มาแทนในสูตรคำนวณ WMA จากข้อมูลในตัวอย่างนะครับ จะได้ว่า sum of weight average ก็คือ 3 แล้วก็ sum of weight เท่ากับ 1 ดังนั้น WMA ก็คือเอา 3 หาร 1 เท่ากับ 3 นะครับ เราก็จะได้ค่า WMA มาใช้งานและแบบคำนวณโดยคิดในกระดาษ ในการคำนวณผ่าน Excel นะครับ เราสามารถเขียน Excel เพื่อให้มันคำนวณค่าตรงนี้ให้สะดวกขึ้นนะครับ มันจะมีประโยชน์เวลาเราเอาค่า WMA ไป Optimize นะครับ ว่าเราควรจะให้น้ำหนักข้อมูลยังไง เพื่อให้เกิด Error ในการพยากรณ์อนาคตน้อยที่สุด ซึ่งฟังก์ชันที่ผมจะใช้เพื่อทำให้การใช้ Excel ง่ายขึ้นนะครับ จะมี 2 ตัวนะครับ ฟังก์ชันแรกที่ผมใช้นะครับใน Excel ก็คือ sum product นะครับ sum product ก็คือเอาค่ามาคูณกันนะครับ ในที่นี้ผมเลือกค่าผลคูณของ 2 อันให้มาบวกกันก็คือ weight ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ในตัว D คอลัมน์นะครับ ลากมาตั้งแต่1ถึง4นะครับ แล้วช่วงข้อมูลนะครับก็คือคอลัมน์ E นะครับก็คือ1ถึง4ผมก็จะได้ sum of weight average ซึ่งหมายถึง w1 x1 บวก w2 x2 บวก w3 x3 บวก w4 x4 นะครับ ก็ได้เรียบร้อยจบในบรรทัดเดียวไม่ต้องผูกสูตรให้ยุ่งยาก ขั้นต่อไปนะครับก็คือนำมาหารด้วย sum of weight นะครับ weight ที่เรากำหนดเนี่ยก็คือ 0.1 0.2 0.3 0.4 ผมก็เอามา sum กันตรงๆ แล้วก็ทำการ fix cell นะครับด้วยเครื่องหมายดอลลาร์เพื่อไม่ทำให้เซลล์มันเลื่อนนะครับ พอได้เสร็จนะครับ ผมก็แค่ทำการลากสูตรออกมานะครับที่ period อื่นๆ ในที่นี้ผมกำหนดว่าที่ period 5 นะครับมีค่าเท่ากับ 5 period 6 มีค่าเท่ากับ 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยแล้วก็คำนวณ WMA ได้นะครับ ทีนี้ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าผมจะคำนวณ WMA 5 จะทำยังไง เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลออกให้เป็นตารางว่างๆก่อนนะครับ ผมจะกำหนดให้ weight นะครับ รวมกันได้เท่ากับ 1 โดยมีทั้งหมด 5 period นะครับ ก็อาจจะกำหนดเป็น 0.4 0.2 0.15 นะครับ 0.15 แล้วก็ 0.1 นะครับ รวมกันมันจะได้เท่ากับ 1 นะครับ เดี๋ยวผมรวมให้ดูนะครับว่า sum of weight จะต้องเท่ากับ 1 นะ เพื่อให้ง่ายนะครับ เวลาเราจะเอาไป optimize ซึ่งเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ optimize ค่า weight ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใส่มั่วๆลงไปก่อนนะครับ อาจจะเป็น 1 ทั้งหมดก็คือ SMA เสร็จแล้วค่อย optimize เพื่อหาพารามิเตอร์ที่เหมาะสม ซึ่งพวกที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เขาจะใช้โมเดลเหล่านี้ในการ optimize กัน ก็รวมกันได้เท่ากับ 1 ถูกต้องนะครับ ถ้าเราคำนวณ WMA 5 นะครับ ข้อมูลย้อนหลังเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ผมก็ใส่สีดำทึบปิดไปนะครับ ทีนี้ WMA 5 ช่องแรกนะครับคำนวณยังไง ก็คำนวณจาก sum product นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกข้อมูลนะครับ weight ของเราตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ weight ของเรานะครับ คูณกับข้อมูลของเรา 5 ตัวก็คือเอา 0.1 คูณ 1 บวก 0.15 คูณ 2 0.15 คูณ 3 บวก 0.2 คูณ 4 แล้วก็บวก 0.4 คูณ 5 นะครับ อ่ะ ก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็หารค่าผลรวมของ weight นะครับ ก็เป็น sum of weight ซึ่งมันเท่ากับ 1 เนาะ ท่านจะใส่เป็น 1 ไปเลยก็ได้นะครับ ก็คำนวณออกมา ก็จะได้ค่าเป็น 3.65 นะครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้ตัวข้อมูลเซลล์น้ำหนักตัว weight มันเลื่อนนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายดอลลาร์นะครับ เพื่อเป็นการ fix เซลล์ ก็ fix ค่า weight ไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่า weight เหมือนกันก็ fix ไว้ มันก็จะทำให้เราสามารถเลื่อนสูตรได้ แล้วก็เวลาแก้พวก weight bias ก็แก้นิดเดียว สูตรมันผูกกันหมดก็ลากลงมา อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ WMA 5 โดยสรุปนะครับ WMA มีความแตกต่างจาก SMA โดยที่ให้ความสำคัญกับข้อมูลล่าสุดสูงสุด และให้ข้อมูลในอดีตลดความสำคัญลงมานะครับ ซึ่งเราสามารถคำนวณโดยหาตัวแปรทั้งหมด 2 ตัวก็คือ sum of weight average นะครับ แล้วก็ค่า sum of weight นะครับ เอามาหารกันก็จะได้เป็นค่า WMA ซึ่งการใช้ฟังก์ชัน sum of product แล้วก็ sum ใน Excel เนี่ย จะช่วยให้เราคำนวณได้สะดวกยิ่งขึ้น และเมื่อต้องการปรับ weight แล้ว period ก็จะทำได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมชอบ indicator ตัวนี้เพราะว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดในการ optimize เพื่อทำการ forecast ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับการทำ AI หรือว่า Machine Learning บางประเภททำให้เราทำ AI ได้อย่างเข้าใจได้มากขึ้น ผมก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ นักลงทุนเทรดเดอร์ไม่มากก็น้อย ก็ผมบูมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ